สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะพา ทุกคนมาทำ กะเพราแช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวนะ ไปตัดกะเพรากัน นี่แหละค่ะกะเพราเราก็จะมาเก็บ เอาใบสวยๆ แบบนี้นะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ เป็นวันสุดท้ายของ หน้าร้อนของที่นี่นะ เราต้อง เตรียมตัว เก็บ แล้วก็ไป เขาเรียกอะไร ลวก แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กินช่วงหน้าหนาว มันเป็นดอกแล้วอะ เนี่ย โอเคสจก็จะตัดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนการทำ ต่อไปว่าจะทำอะไร นะคะที่สจตัด แล้วก็มานั่งเก็บใบออก เก็บก้านออก เอาแต่ใบ ก็เราก็ต้องมาล้าง ทำการล้างเทใส่เลยค่ะ ล้างให้สะอาด ล้างค่ะ ล้างให้สะอาด โอเค น้ำก็เดือดประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ ใส่ไอ้นี่ลงไปเลย กะเพราลวกแป๊บเดียวเด้อ อย่าไปลวกนาน เดี๋ยวรสชาติมันจะหายหมด นี่แหละค่ะ การถนอมอาหาร เอาไว้กินช่วงหน้าหนาว ลวกให้มันยอกเฉยๆ แล้วก็ปั้นเป็นลูก เท่าที่เราทำอาหารคาบหนึ่งคาบหนึ่งใช้เท่าไรอะไรประมาณนี้ นี่โอ้กลิ่นหอมมากเลย แค่นี้ก็ น่าจะได้แล้วล่ะ เพราะว่าเราลวกน้ำไม่ได้มันจะ รสชาติมันจะหาย โอเคแหละสจว่าประมาณนี้ แล้วก็ เอาไปแช่ในน้ำเย็นเลยเดี๋ยวสจจะทำเอาไปแช่ในน้ำเย็นก่อนเด้อเดี๋ยวมันจะนานเกินอันนี้ก็นอกน้ำเย็นไปแล้วเด้อ ที่นี่ก็เย็นแล้วก็ แล้วแต่ที่นี่ว่าแกจะใช้ก้อนน้อยก้อนใหญ่ ก็บีบน้ำออกสจก็ใช้ก้อนประมาณนี้ บีบน้ำออกให้หมด นะ ก็ใช้ได้คาบนึงอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ไว้ทำเป็นก้อน แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถุง ดูดอากาศออกให้หมดแล้วก็ แช่ช่องฟรีซไว้ กินช่วงหน้าหนาวก็ประมาณนี้ค่ะ สองลูกเราเห็นไหมล่ะสจทำอย่างนี้ตลอดค่ะเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวแต่สจก็มีกินอยู่นะเพราะว่าสจยกเข้ามาไว้ในบ้าน ไอ้ที่อยู่ในกระถางอ่ะ แต่ ก็ ทำไว้เผื่อใครไปมาจะได้ให้ เขาเอาไปกินอะไรประมาณนี้ เพื่อนฝูงมาก็ ให้เขาเอาไปกิน ถ้าเขาอยากกินก็ นี่แหละเด้อสจก็จะทำแบบนี้แหละไปให้มันหมดเห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เนาะ ถ้างั้นก็สจก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ